วันที่ สิบเจ็ด น่าจะน่าจะเข้าครม.นัดแรกได้ หลังจากนั้นภายในเดือนธันกันยาเนี่ยมันจะหมดงบประมาณปีหกเจ็ด ผมเชื่อว่าเงินประมาณ แสนสี่หมื่น ล้านจะถูกแจกให้พี่น้องประชาชนลงไปกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งประเทศนะครับ กลุ่มคนกลุ่มแรกที่จะได้ก็คือกลุ่มคนประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด ล้านซึ่งเป็นกลุ่มเปราะบางนะครับจะได้เป็นเงินสดไปเลย หนึ่งหมื่น บาทส่งเข้าบัญชีโดยตรงนะครับแล้วเขาก็สามารถเอาเงินนั้นไปใช้ได้ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าแบบไหน เพราะนั้นวัตถุประสงค์การกระตุ้นเศรษฐกิจมันจะเกิดมันเท่ากับเป็นการเพิ่มกำลังซื้อของพี่น้องประชาชนและมันจะทำให้เศรษฐกิจหมุนเวียนอย่างน้อยสักสองรอบนะครับมันก็จะเป็นสิ่งที่ดีขณะเดียวกัน พอผ่านเดือน เดือน กันยาเข้าตุลาเนี่ยผมเข้าใจว่าจะมีงวดที่สองออกสำหรับคนที่ยังเหลือ ที่ลงทะเบียนอยู่อีกสิบกว่าล้านนะครับก็ ถ้าถ้าทำได้ ก็จะเข้าสู่ระบบดิจิทัลวอลเล็ต ถ้าทำไม่ได้เราก็ยังไม่ไม่ไม่พร้อมด้วยอะไรก็แล้วแต่หลายๆเรื่องเนี่ยก็จะใช้เงินสดนะครับประมาณคนละ ห้าพัน บาทในเข้าอันนี้เท่าเป็นการตกลงขั้นต้นนะและที่เหลืออีก ห้าพัน บาทเนี่ยถ้าเราจะพยายามให้เข้าสู่ กลไกของดิจิทัลวอลเล็ต